อยู่ดูสิทุกคนแบบมีคู่
หมดรายการนี้ต่อให้เขาไม่ได้คนในนี้เขาก็ได้คนข้างนอก เพราะว่าทัศนคติเขาดี
เหมือนกัน
ผ่อนเสียงลงได้ไหมคะพอดีอยากพูดดังๆอะค่ะ
เนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อย
เปิดเพลงนิดนึงก็ได้มันจะได้แบบ เครียดเนาะ
รำคาญมากกว่า ก็เหมือน สามคำ
ไม่ได้สามคำ
เอาไม่ชมพู่ยังไม่สามคำเลย ก็ไม่พูดอะไรมากก็เหมือนชมพู่อะค่ะ ขอให้คู่เดทแบบแสดงความรับผิดชอบต่อความรู้สึกของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้น
ก็แม่เขาคงคิดว่าอยู่กับใครมีความสุขเขาคงจะอยู่ละมั้งอยากให้เขา take care ก็ทำตัวแบบเราดิ ใช่ไหม จะตึงไปไหน
เหมือนเขาอคติกับแม็กมากเลย
คิดว่าคุยไปก็คุยไม่รู้เรื่องเหนื่อย จริงคนแบบนี้ไม่ขอไม่คุยด้วยจริงๆเก็บไว้ตรงไหนสักที่หนึ่งหนูขอแบบไปอยู่ในโลกของหนูเหมือนกันให้เขาอยู่ในโลกของเขาไป
ปัญหาเนี่ยอยู่ที่ผมครึ่งหนึ่งแล้วก็อยู่ที่เรนนี่ครึ่งหนึ่งถ้าเรนนี่อยากสร้างความสัมพันธ์ต่อนะ เรนนี่ก็ต้องแบบเบาลงบ้างเข้าใจกันบ้าง อย่าเอาแต่ตัวเอง แค่หมู สองใบ